ครับวันนี้วันที่23 กรกฎาคม 68นะครับ ตอนนี้เวลา6 โมงเช้านะครับ เห็นเบื้องหน้าคือน้ำก่อนนะครับสะพานน้ำก่อนอยู่ที่ต้นงิ้วไกลๆแล้วนะครับ น้ำขึ้นมาตั้งแต่ ตะคืนนะครับคืนแล้วนะครับครั้งนี้มันจะท่วมหนักกว่าทุกครั้งนะครับ น้านะครับ ดูตรงน้าปกติจะบ่ท่วมขนาดนี้นะครับห้วยพุ้นกับหลงตรงนี้นะครับ ดูน้านะครับกลายเป็น อันนี้ตรงพุ้นนะครับที่หันเนี่ยนะครับ ตรงพุ้นนะครับนะ เสียหายหมดแล้วนะครับ เสียหายหมดแล้วนะครับ ไปบ่ได้แล้วนะครับ เนี่ยน้ำในพื้นที่ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ มีฝนตกต่อเนื่องนี่ผลจากพายุวิภานะครับ นี่ตรงมันม่วงนะครับตรงมันม่วงที่หันไกลๆตรงมันพญาแก้วนะครับ บ่มีเหลือแล้วนะครับบ่มีเหลือแล้วนะครับท่วมไปหมดแล้วนะครับ รวมถึงน้าผู้ใหญ่ตัวนะครับ โอ้นักจริงๆนักจริงๆนะครับนักจริงๆอันนี้น้ำก่อนนะครับ
จังหวัดน่านได้เฝ้าติดตามระดับน้ำจากสถานีวัดน้ำต่างๆขณะนี้สถานีวัดน้ำ N1 ที่สะพานพระนาภาคเหนือระดับน้ำอยู่ที่ 7.40 เมตร ซึ่งใกล้จะล้นตลิ่งที่ 8.50 เมตรนะครับเพราะนั้นน้ำจะขึ้นทุกๆ 30 เซนต่อ 1 ชั่วโมง ภายในเวลา 3 ชั่วโมงเนี่ยน้ำก็จะล้นตลิ่งที่สะพานพระนาภาคเหนือ ก็จะส่งผลให้น้ำเนี่ยท่วมล้นในเขตเทศบาลเมืองน่านและเขตเศรษฐกิจได้ ตอนนี้จังหวัดจะเปิดบูดเตือนภัยที่จุดสถานีพัฒนาภาคเหนือนะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่อยู่ริมชุมชน ริมแม่น้ำน่านตลอดจนในเขตเทศบาลเมืองน่าน ท่านได้เตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดครับ ยกของขึ้นที่สูงของมีค่าต่างๆทั้งหลาย